วันนี้ ติ๊กต็อก
อ่ะ
โทรหาแล้ว โมเน่ใช้ทุกวันจน
ดังน้ำในดังน้ำดัง
ติ๊กต็อกโทรหาแล้ว
อ่า
ฮะ
ดังน้ำดัง
เพราะว่า ติ๊กต็อก บอกว่าเด็กขายของไม่ได้
หูแรงมาก
มันน่าจะให้นะ
แล้วกูจะมีอาชีพต่อไปไหม
เขาเป็นเสาหลักนะคะ ติ๊กต็อก ไม่คำต่อไปที่ต้องสอนคือ I love TikTok
เออเออไม่เราแค่ไม่ให้เด็กถือโพสอะถ้าเราให้พูดอะ
นะ ได
อืม้ โอ้ยหนูแกล้งพี่ทำไม เขากลัวหนูกันหมดแล้ว แล้วหนูน่ากลัวดูดิทุกคนเขากลัวหมดแล้ว อย่าทำมันน่ากลัวเกิน มันไม่ได้น่ารักเขากลัว อุ้ย แล้วดูน้องไปดุเขาทำไม โอ้ยปากจูด้วย อุ้ยเออมันเกินไป วายน้ำลายร่วงเลยนะวายน้ำลายร่วงลืม
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมนะ
ไม่เหนื่อย
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยแค่ไหนเหนื่อยเท่าไหร่
แต่นิดเดียว
โอ้ เหนื่อยนิดเดียวเหนื่อยนิดเดียวน่ารักมาก
เออถามพี่เติ้ลนี่ถามพี่เติ้ลอ่ะ
มันหมด
อ๋อ